ตีให้ตายก็ไม่โป๊ะ แม่สิตางศุ์อวดโฉมหน้าล่าสุดหลังศัลยกรรมรอบ 3 พร้อมลั่นวลีเด็ดใหม่ ตีให้ตายก็ไม่โป๊ะ ปล่อยภาพอัปเดตความงามไม่หยุดสำหรับแม่สิตางศุ์หรือสิตางศุ์บัวทองเน็ตไอดอลเจ้าของวลีเด็ด ส้มหยุด สร้างความฮือฮาด้วยการตัดสินใจทำศัลยกรรมอีกครั้งในวัย 59 ปี ทั้งดึงหน้าเสริมหน้าผาก ด้วยงบสูงถึง 4 ล้านบาท จากสปอนเซอร์ใจดีทำเอาหลายๆคนต่างรอรุ้นโฉมใหม่ของแม่สิตางศุ์กันอย่างใจจดใจจ่อตลอดเวลา และเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 64 แม่สิตางศุ์ก็ได้เผยภาพล่าสุด หลังจากที่ทำการตัดไหมก็พบลุคความสวยใหม่สุดปัง พร้อมกับแต่งหน้าเต็ม ถ่ายงานด้วยอินเนอร์นางพญา โดยเธอได้มีการระบุข้อความว่า ตีให้ตายก็ไม่โป๊ะ ดังนั้นเอาปืนปากกามายิง ทั้งนี้หลังจากรูปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและกดหัวใจอย่างรัวๆเป็นจำนวนมาก ต่างตกตะลึงในความสวยของแม่สิตางศุ์กันเป็นแถว โดยหลายคนบอกว่าสวยและแซ่บมากขึ้นอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าใบหน้าของแม่สิตางศุ์นั้นเปลี่ยนไปมากจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ